ไปโรงเรียนครั้งแรก
จิ้มเลยค่ะ เอาสีไหน
เป็นการไปเรียนที่เหมือนไปเล่นมากกว่านะคะ ซึ่งก็เป็นจุดประสงค์ที่หมวยกับพี่หนึ่งตั้งใจให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แม่กับพ่ออยากให้น้องติณณ์ได้ไปเจอเพื่อนๆ ได้ไปเจอสังคม เป็นการซ้อมไปโรงเรียนก่อน ก่อนที่จะไปโรงเรียนจริงในปีหน้า เข้าไปในคลาสครั้งแรกแม่ก็เข้าไปนั่งกับน้องติณณ์ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยยาวๆเลยนะคะ เป็นคลาสภาษาอังกฤษนะคะ ก็ teacher ก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักค่ะ คุยกับเด็กๆนะคะ แม่ก็อยู่ด้วย เรียนจนถึง 10:30 แล้วค่ะ แล้วก็พักเบรกค่ะ ทานอาหารว่าง ระหว่างพักนะคะ พอทานอาหารว่างเสร็จ ระหว่างรอคุณครูเตรียมอุปกรณ์นะคะ เด็กๆก็มีโอกาสได้เล่นด้วยกันนะคะ น้องติณณ์ก็โอเคค่ะ แม่เห็นแล้วเวลาที่ได้เจอเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆนางก็รู้จักรอ รู้จักเสียสละ รู้จักต่อคิวค่ะ
น้องติณณ์ น้องติณณ์จะมาโดดเรียนเล่นสไลเดอร์ไม่ได้นะไป teacher กำลังสอนวิทยาศาสตร์อ่ะ ไปเร็วๆ กินหรือยังขนมอ่ะ ไปเลยเข้าห้องเรียน
วิชาสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือวิชาศิลปะนะคะ น้องติณณ์ก็ทำได้ดีมากๆ ถูกใจแม่มากๆ คือนางมีสมาธิมาก อยู่นิ่งมาก แล้วก็ทำงานจนเสร็จมีผลงานเป็นของตัวเองเลยนะคะ ปลื้มมากๆเลย <laughs> วิชานี้น้องติณณ์ทำได้ดีมากๆเลยลูก